อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน จังหวัดราชบุรี ฮะ เมื่อกี้เสียค่าเข้ามาคนละยี่สิบบาท รถสามสิบ สองคนสี่ สี่สิบ ค่ารถสามสิบก็ ทั้งหมดเจ็ดสิบบาท มีร้านอาหารให้ด้วย ร้านกาแฟ
ต้องไปแช่ส่วนตัวเปล่า
ไป ไปไหนอะ เราไปตรงไหนก่อน โอ้ย อากาศดี เรามาเมื่อสมัยหลายปีแล้วเนาะ โอ้ ทำใหม่สวยมาก บรรยากาศดีดี มี มีร้านกาแฟ ร้านกาแฟ มีที่นั่ง อ๋อ ตรงนี้เขานั่งแช่ขา แช่เท้า เดี๋ยวเราไปดูบ่อแช่ตัวก่อนก็ได้ เดินเดินทางไหน เราไปทางลัดนี่ไหม ทำไมเราไม่ขึ้นนี่ เราไปข้ามสะพานใช่ไหม โอ้ อันนี้แช่ขา แช่เท้า แช่ขา บ่อสำหรับคนพิการ อ๋อ ผู้สูงอายุเขาแยกด้วยนะ โอ้ย คึกคืนจัง บรรยากาศดีดีทุกคนดูนะ เขาทำใหม่นะ สวยงามสะอาดสะอ้าน แต่ก่อนแม่เล็กมาไม่ได้เป็นอย่างนี้นะทุกคน บรรยากาศดี งานแช่ขา อ้าว บอกคนพิการ อืม แต่ก่อนนี้เรามาเขาลอนตรงนี้ป่ะพี่โอ เขาลงตรงนี้ไหม เนี่ย
ไปแช่บ่
อ้าว
มันก็จะส่วนตัวอยู่ตรงนั้น
ฮะ
ส่วนตัวอยู่ตรงนั้นมั้ง
น้ำพุร้อนโป่งกระทิง อ่ะ ตรงนี้คืออะไรคะ
อ๋อที่ขายตั๋วแช่น้ำครับ
แช่น้ำเราต้องซื้อตัวตั้งหากเหรอหรือว่า
ใช่ครับถ้าเป็นถ้าเป็นแช่เท้าแช่ได้เลยครับแช่ฟรีครับครับถ้าเป็นตรงนี้ก็จะเสียเงินเหมารวมคนละยี่สิบครับแต่ถ้าห้องส่วนตัวก็คนละห้าสิบครับ
ตรงนี้เหรอคะ แต่ อ๋อ เป็นห้องๆเหรอคะ
ใช่ครับเดี๋ยวลองสอบถามเจ้าหน้าที่ได้
อ๋อ โอเค อ๋อ มีห้องส่วนตัวด้วย
ก็มีเวลาค่ะ
เหรอ
วันนี้ส่วนตัวเต็มทุกรอบแล้วนะคะ
ส่วนตัวเต็มหมดแล้วค่ะ โอ้ แช่ตัว
เสียแค่สามท่านนะคะร้อยห้าสิบ
ตอนนี้กี่โมงนะ
ตอนนี้จะเหลือเป็นบ่อรวมค่ะ
ได้รอบตอนไหนคะ
บ่อรวมได้รอบบ่ายสองค่ะ
บ่ายสองตอนนี้กี่โมงพี่
เจอบ่ายสอง
ได้
ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งค่ะ
แล้วบ่ายโมงครึ่ง
รอบบ่ายโมงกำลังอีกประมาณสิบนาทีก็จะถ่ายน้ำออกแล้วค่ะ
อ่า
เขียนให้หมดเลยค่ะ
ค่ะตรงที่อยู่ด้วยค่ะ ที่อยู่ก็เป็นจังหวัดที่มาก็ได้หรือว่าอำเภอที่มาก็ได้ค่ะ
อันนี้แช่รวมเขาก็จะเป็นรอบๆไปเหมือนกัน ยี่สิบบาท อันนี้นะทุกคนเราเข้ามาที่นี่นะ เราเสียค่าบัตรผ่านประตูเข้ามานะ เราก็จะมาซื้อบัตรลงบ่อบ่อน้ำร้อนใหม่นะ ยี่สิบบาท แค่ส่วนตัวห้าสิบบาท
มีสี่สิบกว่า บอกเนี่ย
เหรอ อ๋อ อันเนี้ย ร้อนเท่านั่นไหม อันนี้คือบ่ออุณหภูมิ อุณหภูมิสูง ประมาณสี่สิบ สี่สิบจุดห้าเนาะ สี่สิบห้า อันนี้ก็จะเป็นน้ำเย็น ฮะ
แช่บ่อยน้ำเย็นนะ
ไป แล้วไปเล่นน้ำเย็นรอ เดี๋ยว อ้าว แล้วเราเข้าทางนี้ใช่ไหม บ่อน้ำพุร้อน โอ้โห นี่ทำใหม่เนาะ ในห้องน้ำ ถ้าเขาทำเสร็จแล้วเราจะได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนข้างในนี้นะ พออาบน้ำร้อน แช่น้ำร้อนเสร็จเราก็เปลี่ยนข้างใน แต่ตอนนี้ต้องออกไปเปลี่ยนข้างนอกก่อน อันนี้ปิดปรับปรุงบ่อแช่น้ำเย็น ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาของเรานะ บ่ายสองเราจะไปแช่น้ำเย็นรอ ใช่ นั้นบ่อ บ่อน้ำพุร้อนอีก
บ่อน้ำไอ้นี่ออกไปจะไป
บ่อแช่รวม
รอก่อน
ฮะ
เดี๋ยวไปฉี่แล้วก่อน
บ่อแช่รวมนะคะ ถึงเวลา หมดรอบเขาก็จะถ่ายน้ำออกอย่างนี้นะ ถ่ายน้ำออกแล้วก็รอบใหม่ก็เข้าไปแช่ต่อ ก่อนลงนะ ต้องอาบน้ำเย็น ล้างตัวก่อนนะทุกคน นี่ ดูหน้า ครบเวลาแล้วนะคะทุกคน ขอให้แช่คนหนึ่งประมาณ สามสิบถึงสี่สิบนาที ก็จะเปลี่ยนบ่อ เปลี่ยนน้ำ เปิดน้ำใส่ใหม่ ดูหน้าก่อน ครบแล้วกินน้ำไปด้วยนะคะทุกคน ถ้าเผื่อว่ามา เพราะว่าอุณหภูมิที่นี่น้ำ สี่สิบห้า สี่สิบหก องศา ไม่งั้นเดี๋ยวจะหน้ามืดเนาะ เวิ้งเวิ้ง แต่ว่าเบาตัวดีนะทุกคน คลิปนี้ก็พาทุกคนมาแช่น้ำพุร้อนนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่แม่เล็กอยากแนะนำนะคะ เพราะว่าอ่ามันสามารถทำให้ตัวเราเบาๆนะคะอ่าคลายกล้ามเนื้อและผ่อนคลายนะคะ ทุกคนอาชอบคลิปนี้ยังไงก็แม่เล็กฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่เล็กในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ